สวัสดีทุกคนครับ ผมเจอราร์ด ฟรานซิสโก ประธานสมาคมนานาชาติ ด้านการแพทย์ฟื้นฟู และการฟื้นฟูสมรรถภาพ ISPRM ครับ ผมรู้สึกดีใจมากที่จะประกาศว่า เร็วๆนี้เราจะเปิดตัวแผนกลยุทธ์ใหม่ของ ISPRM ครับ แผนกลยุทธ์นี้เกิดขึ้นจากการประชุมหลายครั้งของคณะรัฐมนตรี ประธานและผู้ที่เกี่ยวข้องกับ ISPRM ครับ เรเริ่มทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ทันที หลังจากการประชุมของเราในซิดนีย์และหลังจากที่ได้ปรับแต่งเนื้อหาของแผนกลยุทธ์เพิ่มเติม เรามั่นใจว่าเราพร้อมที่จะนำเสนอสิ่งนี้ให้กับสมาชิกของเราแล้วครับ การมีแผนกลยุทธ์สำหรับ ISPRM สำคัญมาก เพราะมันทำหน้าที่เหมือนเข็มทิศในการทำงาน เป็นแผนที่ที่ช่วยระบุจุดแข็งเอาชนะความท้าทาย แผนนี้แจ้งลำดับความสำคัญ ช่วยจัดสรรทรัพยากร นี่เหมือนกับแผนที่ที่เราจะตามเพื่อให้เราสามารถระบุจุดแข็งของเราระบุวิธีที่เราจะสามารถเอาชนะความท้าทาย ที่อาจเกิดขึ้นและบรรลุเป้าหมายของเราได้ครับ แผนกลยุทธ์นี้ยังจะแจ้งให้เราทราบถึงลำดับความสำคัญของสมาคม และสมาชิก และช่วยให้เราจัดสรรทรัพยากรของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดครับ แผนกลยุทธ์ของ ISPRM มีสี่เสาหลักได้แก่การสนับสนุนการสื่อสาร การดำเนินงานและสุขภาพทางการเงิน รวมถึงการศึกษาและการวิจัยครับ การสนับสนุนเราได้ทำงานได้ดีมากแล้ว ผ่านการมีส่วนร่วมกับองค์การอนามัยโลกองค์การฟื้นฟูโลก และสหประชาชาติครับ แต่เราต้องการทำให้ดียิ่งขึ้นไปอีก เพื่อที่เราจะสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยที่เรารักษาทั่วโลกได้ดียิ่งขึ้นครับ การดำเนินงานและสุขภาพทางการเงินนั้นสำคัญมาก เพราะนั่นคือสิ่งที่จะทำให้เราสามารถทำในสิ่งที่เราต้องการและทำในสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำเพื่อให้เราสามารถดำเนินการตามแผนกลยุทธ์ได้ครับ เรายังจะปรับปรุงการสื่อสารกับสมาชิกของเรา และกับผู้ที่ไม่ใช่สมาชิกของ ISPRM เพื่อให้พวกเขารู้ว่าเราเป็นใครและเราทำอะไรครับ แต่ภายในองค์กรผมอยากจะติดต่อกับสมาชิกของเราทั่วโลกให้มากขึ้นครับ เรามีสมาชิกประมาณ สามหมื่น คนถ้านับรวมสมาชิกของสมาคมระดับชาติที่เป็นส่วนหนึ่งของ ISPRM ครับ และผมรับรู้ว่าหลายคนไม่สะดวกกับภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นภาษาราชการของเราครับ ดังนั้นเพื่อที่จะมีส่วนร่วมกับพวกเขาผมอยากจะใช้ปัญญาประดิษฐ์ และเทคโนโลยี โดยรวมเพื่อสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ จริงๆ แล้วการพูดที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษจะถูกแปลเป็นภาษาต่างๆ ที่จะมีให้กับสมาชิกต่างๆของ ISPRM ครับ การศึกษาและการวิจัยเป็นเสาหลักของแผนกลยุทธ์ของเราเราต้องการเสริมพลังให้สมาชิก ISPRM เป็นผู้จัดการที่มีประสิทธิภาพในการดูแลผู้ป่วย หากมีความคิดเห็นหรือคำถามติดต่อมาได้ครับ เราต้องการส่งเสริมความสามารถของสมาชิก ISPRM เพื่อให้พวกเขาสามารถบริหารจัดการผู้ป่วยที่มีความพิการและความบกพร่องต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผมตั้งตารอให้คุณได้อ่านแผนกลยุทธ์ของเรา และถ้าคุณมีความคิดเห็น หรือคำถามเกี่ยวกับมันก็อย่าลังเลที่จะติดต่อมานะครับ หวังว่าผมจะได้พบกับพวกคุณหลายๆ คนที่การประชุม ISPRM สองพันยี่สิบห้า ที่มาราเกชประเทศโมร็อกโกในต้นเดือน พฤศจิกายนนี้ขอบคุณครับ